ครับท่านประธานที่เคารพครับกับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ขอรบกวนเวลาท่านสมาชิกอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบแรกท่านอภิปราย10กว่าท่านผมตอบมันค่อนข้างตอบยากนะครับอันนี้เลยตัดให้สั้นลงนิดหนึ่งนะครับ ในประเด็นแรกเลยนะครับมีท่านสมาชิกให้ความเห็นที่เป็นประโยชน์หลายท่าน นะครับ เป็นห่วงในกรณีเรื่องของการ จ่ายเป็นเงิน ใน ระบบดิจิทัลวอลเล็ตนะครับอยากจะให้เป็นเงินสดผมยืนยันคำเดิมนะครับว่าเราจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆเพราะเงินนี้เนี่ยจะสามารถยืนยันว่า เงินจะหมุนในระบบเศรษฐกิจได้2รอบเป็นอย่างน้อยเพราะว่ารอบแรกบังคับให้ใช้จ่ายระหว่างร้านประชาชนกับร้านค้ารอบที่2ร้านค้ากับร้านค้า นะครับ2คือมันเป็นเงินที่มีข้อกำหนดได้ครับพอเราใส่ข้อกำหนดเข้าไปว่าใช้ได้เฉพาะสินค้าประเภทใด ห้ามเอาไปออมเพราะออมมันเป็นตัวหยุดหมุนของเศรษฐกิจห้ามเอาไปใช้ เรื่องของไปใช้หนี้สินเพราะการที่เงินกลับไปอยู่เจ้ามือ ในมือของเจ้าหนี้เนี่ยมันก็หยุดหมุนทางเศรษฐกิจนะครับเราต้องการยึดในเรื่องของธงการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นธงหลักนะครับเพราะฉะนั้นยังยืนยันความจำเป็นในเรื่องของการที่จะต้องเติมเงินในระบบดิจิทัลนะครับแล้วก็เรียนกับท่านสมาชิกทุกท่านว่า ไม่ต้องห่วงครับเราก็เป็นห่วงเรื่องการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นเรื่องปกตินะครับในอดีตเมื่อ10กว่าปีที่แล้ววันแรกที่มีเรื่องของ mobile banking คือการโอนถ่ายเงินทางโทรศัพท์มือถือเนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายคนก็เป็นผมก็เป็นเราก็เป็นห่วงในครั้งแรกนะครับหลังจากอยู่กับมันไปมีการเรียนรู้ร่วมกันนะครับสังคมก็ปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยไอ้เรื่องของ paperless คือไม่มีเรื่องของเงินสดแบบแบงก์เนี่ยมันก็เริ่มมาขึ้นเรื่อยๆและมันเป็นเทรนด์ของโลกนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ากลไกในเรื่องของการเติมเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตหากเราผ่านพ้นช่วงแรกไปได้ทุกคนเราจะสามารถคุ้นเคยกับมันแล้วก็จะเป็นกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยต่อไปนะครับ ประเด็นที่2ครับ เรื่องของ fraud เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆนะครับอันนี้ผม ต้องกราบเรียนว่าท่านนายกรัฐมนตรีเองท่านเศรษฐาทวีสินนะครับทางคณะกรรมการที่เกี่ยวเนื่องกับโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเราให้ความสำคัญอย่างที่สุดนะครับในประเด็นแรกนะครับผมยืนยันกับท่านว่ามันไม่มีช่องทางรั่วไหล ในแบบที่ว่า ฝ่ายการเมืองจะได้เงินโอนมา หมื่นสองหมื่นแสนล้านอะไรไม่มีนะครับฝ่ายราชการประจำเองก็ตามไม่มีเพราะว่ามันมีประชาชนคนรับ1คนกับเงินหลวงทุกบาท นะครับมัน1ต่อ1มันไม่มีทางหากคนลงทะเบียนไม่ถึง นะครับเราตั้งงบประมาณปี67เนี่ย120,000 ล้านเกิดสุดท้ายแล้วลงทะเบียนมา25 ล้านแต่ผ่านจริงๆ 8 ล้านคนเนี่ยเป็นต้นนะไม่ถึง 122,000 ล้านเนี่ยนะครับงบประมาณนี้ตามพรบเนี่ยนะครับก็ตั้งไว้ว่าใช้งบประมาณไม่เกิน 122,000 ล้านหมายความว่าถ้าโครงการมันไม่เต็มสุดท้ายเงินมันก็พับไปงบประมาณก็พับไปนะครับก็คืนสู่หลวงก็แค่นั้นไม่ได้มีกลไกในการที่จะต้องไปเดินหน้าในการขาดดุลหรือในการที่จะจัดสรรงบประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเงินไม่ได้ตกหายไม่มีทางหายนะครับสองก็คือในเรื่องของ fraud เนี่ยนะครับในเรื่องของการใช้ผิดประเภทเนี่ยเราห่วงกันจริงๆแต่เราห่วงในเรื่องของการใช้ผิดประเภทของพี่น้องประชาชน นะครับเพราะโครงการรัฐในอดีตยกตัวอย่างอย่างเช่นคนละครึ่งมันมีแรงจูงใจครับเพราะว่าคนละครึ่งในอดีตเนี่ยที่ท่านมีการอภิปรายเนี่ยนะครับเติมเงินรัฐเข้าไป10 บาทเนี่ยประชาชนต้องเติมอีก10 บาทก็มีประชาชนจำนวนหนึ่งที่ไปคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงไม่อยากจะควัก10 บาทแต่อยากจะได้เงิน ก็ไปแลกซื้อสิทธิ์ไปกับร้านค้าบอกว่าคุณเอาเงินมา8 บาทคุณเก็บไว้20 บาทผมไม่ต้องควัก10 บาทผมกำไร2 บาทถูกไหมครับร้านค้าก็ได้8 บาทของรัฐ นี่คือกลไกที่คิดได้ในอดีตแต่สุดท้ายผมต้องเรียนนะครับเงินรัฐเนี่ยไม่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ สุดท้ายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปติดตามตรวจสอบเจอก็มีการทวงคืนนะครับเรียกเงินคืนมีการฟ้องร้องทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งก็ว่ากันไปมีคนที่โดนคดีความเขาคงไม่ประกาศให้ท่านทราบแต่ว่าหลายพันคน นะครับวันนี้เรามีโครงการใหม่เติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตประเด็นแรกเลยนะครับผมต้องเรียนชี้แจงกับท่านว่าเงิน 10,000 บาทในโครงการนี้เทียบเท่ากับเงิน 10,000 บาทที่เป็นแบงค์ธรรมดาไม่ได้มากกว่าหรือน้อยกว่า มูลค่าไม่ได้เปลี่ยนแปลง นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุครับที่ประชาชนจะบอกว่าเดินเข้าไปที่ร้านแล้วมันซื้อของได้ 10,000 บาทอะแต่จะไปขอเงิน 8,000 ออกมาเป็นเงินสดเพื่อไปซื้ออีกร้านหนึ่งเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลในประเด็นแรกนะครับอาจจะมีคนคิดทำนะครับแต่ไม่เยอะนะครับประเด็นที่2เองกลไกในการตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยเรามีกลไกในเรื่องของการใช้บล็อกเชนที่เป็น ledger ก็คือการบันทึกข้อมูลพื้นฐานของมันเนี่ยนะครับการแลกเปลี่ยนเนี่ยซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ตลอดเวลา3เรามีการตั้งคณะอนุกรรมการชื่ออนุฟรอดครับอนุเรื่องของการใช้ผิดประเภทขึ้นมาโดยมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นประธานนะครับวันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าเดินหน้าการประชุมไปหลายครั้งแล้วก็มีการนำเสนอต่อคณะกรรมการชุดใหญ่กรรมการนโยบายเนี่ยในรายละเอียดซึ่งมีกลไกในการป้องกันตรวจจับ ในเรื่องนี้อย่าง เข้มข้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของกลไกในเรื่องของการกำหนดโทษนะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเราเข้มงวดกวดขันกับเรื่องของการใช้ผิดประเภทของประชาชนที่ท่านไปอภิปรายว่ามีการไป ไปแลกซื้อรถเนี่ยนะครับไปซื้อรถ เอาหมื่นไปแล้วเอา 5,000 มาเอา 6,000 มาอย่างเงี้ยนะครับเราจริงจังวันนี้มีการโพสต์จริงๆนะครับ ที่มีการอภิปรายว่ามีคนโพสต์มีคนพูด นะครับวันนี้เราได้ส่งเรื่องไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับใครที่ไปโพสต์อย่างนั้นใครที่กระทำอย่างนั้น หากมีการรับเงินแล้วเป็นคดีความนะครับหากยังไม่มีการรับเงินเราจะส่งหน่วยงานของรัฐเข้าไปตรวจสอบและแน่นอนว่าถ้าท่านจะมาลงสมัครจะมาสมัครเพื่อที่จะบอกว่าขอขึ้นทะเบียนเป็นร้านค้า นะครับโอกาสคงยาก 2ถ้าท่านได้เป็นร้านค้าพวกเราก็จะจับตาดูอย่างละเอียดครับเพราะว่าเราป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับหากมี วันนี้หากเกิดขึ้นก็เป็นคดีความทั้งแพ่งและอาญา ยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่ไม่สามารถได้สิทธิ์ในเรื่องของโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตในครั้งนี้เราก็กำหนดครับ ก็คือกลุ่มประชาชนและร้านค้ากลุ่มหนึ่งซึ่งเคยกระทำผิดโครงการของรัฐในอดีตเช่นโครงการคนละครึ่งเช่นโครงการเราเที่ยวด้วยกันมีการกระทำที่ผิดไปจากหลักเกณฑ์มีการอย่างที่ท่านเป็นห่วงนะแลกซื้อรถเอาเงินออกเนี่ยนะครับต่างๆเหล่านี้เมื่อพิสูจน์ทราบได้สุดท้ายคนกลุ่มนั้นถูกตัดสิทธิ์จากโครงการในอนาคตของรัฐรวมถึงโครงการเติมเงิน 10,000 บาท หากกระทำผิดในโครงการเติมเงิน 10,000 บาทนอกจากถูกคดีความทั้งร้านค้าและบุคคลแล้ว นะครับ โครงการของรัฐในอนาคตจะไปช่วยเหลือใดๆก็จะถูกเสียสิทธิ์ตามไปด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งซึ่งเราได้กำหนดขึ้นนะครับ ท่านอังคณาเป็นห่วงในเรื่องของกลุ่มเปราะบางผมก็ได้เรียนไปบางส่วนแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมเรียนอย่างนี้ครับเรื่องของบุคคลผู้ไม่มีทะเบียนหรือบ้านกลางเนี่ยก็จำเป็นจริงๆเราก็ต้องยึดเอาบ้านกลางเป็นหลักผมก็เข้าใจประเด็นปัญหาของท่านนะครับเพราะว่าบ้านกลางมันอยู่ที่ตัวเมืองนะครับแต่ว่ามันต้องมีสักจุดหนึ่งเพราะว่ากลไกของเรากำหนดในเรื่องของกรอบระยะทาง นะครับก็จะไปหารือเพิ่มเติมรับเป็นประเด็นเพราะว่าอันนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างน่าห่วงใยก็จะรับเป็นโจทย์เพื่อที่จะไปพูดคุยเพราะว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งครับอย่างที่ได้เรียนเนี่ยอย่างเช่นกลุ่มติดเตียงเนี่ยกลไกการใช้เขาอาจจะแตกต่างกันออกไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปดูว่าเราจะปรับโครงอย่างไรในส่วนของกลุ่มที่เป็น คนที่ไม่มีบ้านหรือบ้านกลางเนี่ยนะครับเราจะทำอย่างไรเพื่อให้เขามีโอกาสได้ สามารถใช้สิทธิ์ได้ง่ายขึ้นนะครับเราก็จะไปดูว่าเราจะผ่อนเกณฑ์อย่างไร นะครับกลุ่มต่อมาคือกลุ่มนักโทษต้องเรียนต่อท่านสมาชิกผ่านท่านประธานว่า กลุ่มผู้ที่อยู่ในเรือนจำในขณะนี้ไม่ได้สิทธิ์นะครับเพราะกลไกการลงทะเบียนของเราต้องทำผ่านระบบอย่างเช่นเรื่องของการใช้มือถือก็ตามนะครับการใช้ต้องเป็น face to face เมื่อถูกจองจำเนี่ย มันก็ถูก ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้โดยอัตโนมัติโดยหลักคิดแล้วนะครับอันนี้เป็นต้องเรียนท่านด้วยความเคารพว่าในกรณีที่ยังอยู่ในเรือนจำในระหว่างจำเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้สิทธิ์จากโครงการนี้นะครับอันนี้ก็เรียนด้วยความเคารพ นะครับ เรื่องของกลไกอื่นๆเรื่องท่านเป็นห่วงเรื่องของการศึกษาเองก็ตามอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับประเด็นที่เราอภิปรายแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางรัฐบาลเองรับทราบครับแล้วก็ ต้องเรียนอย่างนี้ครับอย่างที่ผมได้เรียนเนี่ยการเดินหน้าแก้ไขปัญหาของรัฐบาลโครงการเติมเงิน 10,000 บาทเป็นเพียงแค่1โครงการ นะครับเราไม่ได้ทำอย่างเดียวนะครับเรามีการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจมีการดึงเอานักลงทุนต่างชาติมีการที่จะพัฒนา ตลาดอุตสาหกรรม ที่เป็น S-curve อย่างเช่นเรื่องของรถ EV ก็ตามอย่างเช่นเรื่องของ Semiconductor ก็ตาม มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องโครงสร้างการท่องเที่ยววันนี้นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมากว่า 30% เทียบ year on year นะครับมีเรื่องของการปรับโครงสร้างการศึกษาการ upskill reskill นะครับซึ่งแต่ละส่วนเนี่ย แน่นอนครับผมเองคงจะไม่ใช่คนที่เหมาะสมที่จะตอบกับท่านเพราะว่า มีรัฐมนตรีที่เกี่ยวเนื่องที่เขาดูแลในแต่ละด้านซึ่งผมเชื่อว่า ด้วยสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่นะครับคงจะมีโอกาสในการที่จะให้ทางรัฐบาลมีโอกาสมาแลกเปลี่ยนกับท่านในประเด็นต่างๆต่อไปด้วยกลไกของการประชุมของท่านเองนะครับ ในประเด็นสุดท้ายครับ เรื่องของทางรัฐนะครับจริงๆท่านมานะท่านก็ได้เข้าใจได้หลายอย่างนะครับ คำถามท่านอะไรนะพูดไปจนจะจบแล้วเดี๋ยวจำคำถามไม่ได้สักครู่เดียว ถามอะไรนะ อ๋อเรื่อง wallet ครับขอโทษครับ
คำถามผมยังไงท่านประธานเดี๋ยวจะได้ชัดเจนนะ
ตอบยาวไปหน่อยครับขอโทษได้แล้วครับท่านไม่เป็นไรครับขอประทานโทษท่านประธานด้วยครับได้แล้วครับได้แล้วครับ
ท่านทราบเลยไหม
ครับ เรื่องของ wallet กับ wallet ประเภทต่างๆนะครับผมยืนยันอย่างนี้นะครับว่า อย่าไปยึดติดกับคำว่า wallet หรือไม่ คำว่า wallet เองถ้าท่านย้อนดูไปกับธนาคารพาณิชย์ ธนาคารพาณิชย์ที่ท่านใช้หลายธนาคารพาณิชย์เรียกว่าเป็น wallet แต่จริงๆไม่ใช่ wallet เป็นเพียงแค่ ledger นะครับเป็นเพียงแค่ระบบ online banking เท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงในประเด็นนั้นนะครับสำหรับคนใช้เนี่ยมัน seamless คือไม่เห็น ไม่ได้สัมผัสถึงความแตกต่างแต่กลไกของเราเนี่ยยืนยันว่าเป็นระบบที่เป็น wallet และบันทึกผ่านระบบของบล็อกเชนนะครับบันทึกข้อมูลผ่านบล็อกเชนนะครับการใช้ไม่แตกต่างกันครับเพราะว่าเราก็จะรู้สึกถ้าท่านเป็นคนใช้ธนาคารธนาคารหนึ่งในที่สุดเมื่อเขามาเชื่อมต่อกับเราผ่านทางสิ่งที่เรียกว่า Open Loop เปิดแอปธนาคารมาจากที่เคยมีแท็บของบัญชีธนาคารท่านก็จะมีแท็บใหม่โผล่ขึ้นมาตัวปุ่มใหม่บอกว่าเป็น Digital Wallet ก็แค่นั้นเองครับกระบวนการใช้จะค่อนข้างง่ายครับนี่คือสิ่งที่เราดีไซน์ให้กับพี่น้องประชาชน ในส่วนของทางรัฐเองนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเป็นกลไก ในที่สุดจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Super App นะครับแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยมีข้อดีก็คือการเชื่อมโยงฐานข้อมูลของรัฐซึ่งกระจัดกระจายเข้ามารวมศูนย์อยู่ในที่เดียวกัน สามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นมา วิเคราะห์มาบริหารจัดการเพื่อการกำหนดนโยบายที่เป็นประโยชน์ เราเคยหาตัวกลุ่มเกษตรกรผู้ยากไร้เราเคยอยากจะ อุดหนุนพี่น้องประชาชนในกลุ่มต่างๆบอกว่าอยากจะเติมน้ำมันเกษตรเนี่ยช่วยเหลือด้านน้ำมันเกษตรแต่เราหากลุ่มเขาไม่เจอเราหาเป้าหมายไม่ได้ เราไม่มีกลไกที่จะยืนยันนะครับแต่วันนี้ด้วยฐานข้อมูลที่รวมศูนย์เราจะสามารถที่จะบริหารจัดการแล้วเลือกได้ว่าเราอยากจะเลือกพี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่ายอดเท่าไหร่ นะครับแล้วเราจะช่วยอะไรเขาเราจะเติมเป็นเงินเข้าไปอยู่ใน wallet นะครับให้เขา 1,000 บาทเป็นต้นยกตัวอย่างแต่เขาใช้ได้เฉพาะกับเรื่องของราคาพลังงานเท่านั้นเป็นต้น นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้จะสามารถทำให้รัฐเนี่ยสามารถกำหนดการ บริหารจัดการงบประมาณเพื่อช่วยเหลือประชาชนได้อย่างตรงเป้ามากขึ้นต่อไป ในอนาคต รวมถึงบริการในทางรัฐเองผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะคนที่จะใช้ Digital Wallet ที่จะโหลดทางรัฐทางรัฐเป็นแอปพลิเคชันกลางของรัฐซึ่งณปัจจุบันมีบริการ ของภาครัฐรวมกว่า150บริการ นะครับสามารถเข้าไปได้ที่มีข่าวนะครับอย่างเช่นเรื่องของการเข้าไปดูแล้วไปเจอใบสั่งเข้าไปดูแล้วเจอบัตรประชาชนเข้าไปดูแล้วเจอพาสปอร์ต ซึ่งกลไกการลงทะเบียนและการยืนยันตัวตนผ่านทางรัฐเทียบเท่ากับการที่พี่น้องประชาชนเดินเข้ามาหาเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วติดต่อราชการครับ หมายความว่าในอนาคตเนี่ยท่านเปิดทางรัฐแล้วท่านเปิด บัตรประชาชนในทางรัฐเนี่ยเทียบเท่ากับการที่ท่านถือบัตรประชาชนตัวจริงว่าง่ายๆนะครับมันจะทำให้การบริการของภาครัฐต่อประชาชนเนี่ยสะดวกขึ้นกว้างขึ้นและสามารถเกิดความ คล่องตัว ในอนาคตจะสามารถลดในเรื่องของค่าใช้จ่าย การเดินทางของประชาชนมาพบกับภาคราชการ มหาศาล จะสามารถลดค่าใช้จ่ายในภาครัฐเรื่องของการปริ้นเรื่องของอะไรต่างๆกระดาษอันนี้เรื่องเล็กครับแต่ในอนาคตจะสามารถทำให้เราทำสิ่งที่เราอยากทำมานานคือการ ลดขนาดของภาครัฐได้ เพราะไม่มีบริการผ่านทางแอปกลางที่ให้กับประชาชนแล้ว บริการ ภาครัฐที่จะต้องเจอตัวกับประชาชน1ต่อ1เนี่ยก็ลดความจำเป็นลง ในระยะยาวเราก็จะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการที่ต้องตั้งงบประจำให้กับพี่น้องประชาชน นะครับด้วยบุคลากร เมื่อลดงบประมาณในส่วนบุคลากรในส่วนของงบประจำลง การบริหารงบประมาณในอนาคตก็จะสามารถนำไปทำในเรื่องที่เป็นการลงทุนระยะยาวแก้ไขปัญหาให้กับ พี่น้องประชาชนได้มากขึ้นต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นแนวความคิด ที่อยากจะฝากให้ท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านนะครับนี่เป็นแนวความคิดของรัฐบาลแล้วก็หวังใจว่าจะได้รับการสนับสนุนต่อไปขอบคุณครับ